ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มเคลมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
I don't want to play with you anymore.
เย่ก็นั่นแหละนะ ซึ่งเกมที่เรารักเนี่ยมันก็ได้ทำการอัปเดตมานะ ซึ่งก็ยังคงเป็นอัปเดตเล็กๆอยู่เนาะ เออ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันละกันเนาะว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้างนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอ่าน patch ใน Discord ละกันเนาะ เพราะว่าในเกมเห็นไหมมีแค่นี้เอง <laughs> New Skin Banner New Unit New Evo มีแค่เนี้ย มันมันน้อยไปเว้ย เดี๋ยวเราไปอ่านใน Discord ละกันนะว่ามันอัปเดตอะไรกันเข้ามาบ้างเนาะ เออ ไป ก็โอเคนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า Discord ของเกมที่เรารักกันแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาอ่านกันแล้วกันนะว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเนาะ เออ ก็อัปเดต สามจุดเก้าห้า อัปเดตเล็ก มันได้ทำการ อ่า เขาเรียกว่าเหมือนจะปรับ rate drop ของตัวระดับ ยู อาร์ กับ แอล อาร์ ในตู้มั้งนะ เออ แล้วก็เพิ่ม unit มา สาม ตัว ก็คือเจ้า One Eye Reaper เราก็ไม่รู้นะมันคือตัวอะไรนะ Phantom Fool แล้วก็ Seventeen A Beast เนาะ เออ เดี๋ยวไปดูในเกมนะ แล้วก็เพิ่ม Evo มา สอง ตัวคือเจ้า Vitral Sword Girl อันนี้น่าจะเป็นอาซึนะนะ แล้วก็ School Assassin กูไม่รู้จัก เออ นั่นแหละนะ แล้วก็ทำการเพิ่ม skin banner มา สอง อันเนาะ เออ น่าจะใช้ริบบิ้นของน้องไอแหละดูแล้วนะ เออ แล้วก็ add special deal and ribbon shop in shop menu อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกใช้ Robux กันแหละ เออ เออ นั่นแหละ เติมมาแหละ เออ อันนี้ก็เป็นการ nerf nerf เจ้า Vitral Swordsman นะ อันนี้น่าจะเป็นการ nerf damage ของคิริโตะมั้ง ไม่รู้นะ แล้วก็ and more เนาะ and more นี่ มันก็ more แหละ แต่ไม่รู้ว่า more อะไรนะ ส่วนอันนี้ก็มันบอกว่า increase hard and insane mode battle score อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะ อันนี้ก็ fix คูณสอง speed อะไร อันนี้ก็ nerf เดๆๆอะไรก็ช่างมันนะ แต่โดยอัปเดตหลักๆก็มีประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูในเกมแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ในเกมมันมีแค่นี้เอง New Skin Banner นะ New Unit เนาะ แล้วก็ New Evolution นะ ซึ่งมันน้อยเนาะ เลยต้องไปอ่านในดิสเอานะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละหัวข้อกันเลยแล้วกันนะ ใครอิงจากในดิสละกันเนาะ เออ ก็หัวข้อแรกเนาะก็เป็นการปรับ rate นะ น่าจะเป็น rate ตรงนี้นะ สำหรับ R L R กับ ยู อาร์ เนาะ ศูนย์จุดห้า มันก็พอๆกันแหละมั้ง แอล อาร์ กับ R เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่อง rate เนาะ ต่อไปก็เป็นการเพิ่มตัวละครในตู้เนาะ ซึ่งมันก็เพิ่มมาสามตัวนะ ตัวแรกก็คือเจ้า One Eye Reaper เนาะ ก็คือตัวนี้ แอล อาร์ ใหม่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งมันอยู่ในตู้ที่สองเนาะ ก็คือตู้ เอ่อ Ulti คือกูอ่านฟอนต์ไม่ออกว่ะ Ultimate Warrior มั้ง คือฟอนต์มันอ่านยากอะน่าจะเป็น Ultimate Warrior เนาะ คือตู้สองเนี่ย มันก็จะเป็นตัว แอล อาร์ ใหม่เนาะ ก็เป็นตัวนี้นะ ซึ่งกูไม่รู้จักนะว่ามันคือตัวอะไรนะ ตอนแรกอะเห็นมันบอกว่า One Eye ก็นึกว่าอีโต้เนาะ แต่ไม่ใช่นะ เออ ต่อไปก็เป็นเจ้า Phantom Fool เนาะ ซึ่ง Phantom Fool เนี่ยก็คือตัวที่อยู่ในอ่าตู้ที่เขียนว่า World Legacy เนาะ ก็คือตู้ที่สามนะ นี่ก็เป็นตัวนี้ ยู อาร์ ระดับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์มั้ง คือกูก็ไม่รู้จักอยู่ดีนะ มันคือตัวอะไรนะ เออ แล้วก็ตัวต่อไปเนาะเป็น เซเว่นทีน Abyss ก็อยู่จากตู้แรกนะ คือ Dragon Heart เนาะ หัวใจมังกร นี่ก็จะเป็นเจ้า Android สิบเจ็ด นะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับสามตัวที่อยู่ในตู้เนาะ อืม ก็โอเคนะ ต่อไปก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับตู้ ตู้ skin เนาะ นี่ก็เป็นประมาณนี้เพิ่มมาสองตู้เนาะ ก็คือ Idol Skin Banner กับ No Skin No Life หรือ No Game No Life นั่นแหละนะ เออ ซึ่งมันก็จะมี skin ตัวละครเข้ามานะ ซึ่งตู้แรกนะ จากที่เห็นนะ เป็น skin ของน้องไอซะส่วนใหญ่เนาะ อันนี้เนี่ยเป็น อ่า Baking Soda Girl มั้ง อันนี้เป็นรูบี้นะ อันนี้คือกูไม่รู้จัก อันนี้ก็เป็นรูบี้เนาะ โกโจ อควา แล้วก็ลุงราเมง แล้วก็โดนัทคุงนะ อย่าว่ากันเลยนะก็มันเป็นโดนัทจริงๆเนี่ยในรูปเลยนะ เออ ส่วน No Game No Life เนาะ ก็เป็นอีเจคนนี้กูก็ไม่รู้จักนะ ไอชิ้นนี้กูก็ไม่รู้จัก แต่ที่แน่ๆตู้เนี้ยมันมีความโก้คือมันมีเฟรดดี้กับครีปเปอร์นะ <laughs> โคตรเท่เนาะ เออ แล้วก็มีซามัสด้วยนะ เหมือนใน All Star เนาะ แล้วก็ตู้นี้ก็เป็น ไม่ค่อยสนใจอ่ะ กูสนใจแค่ครีปเปอร์กับเจ้าเฟรดดี้เนาะ อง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 เออ ก็ใช้ริบบิ้นนะ อย่างที่บอกไปนะ ริบบิ้นของน้องไอจริงๆด้วยนะ ก็ใช้อยู่ที่ตู้ละสองพันเจ็ดร้อยเนาะ เดี๋ยวลองซูมไปดิ ปุ๊บ เฮ้ย มีหวังปะเนี่ย คืออยากได้ skin ครีปเปอร์กับ อ่า skin เฟรดดี้เนาะ แม่งโคตรเท่เลย เปี้ยง เออ นี่นะ แล้วมันก็เพิ่มตรงนี้มาด้วยนะ เห็นปะ Press to skip อันนี้คือดีนะ แล้วไม่ต้องมากดเลื่อนทีละตัวอย่างนี้นะ ก็คือกดทีเดียวเปิดหมดเลยเนาะ โอเคไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ย ขอซูมอีกสักรอบแล้วกัน โอ้โห cutscene อย่างนี้อย่าคาดหวังเลย เอ้า ไม่ได้มอง อ่ะ รอบสุดท้าย อ่าฮะ เปี้ยง โอเค ก็ไม่ได้นะ <laughs> น่าเศร้านะ เออ ก็ประมาณนี้แหละนะ สำหรับหัวข้อเรื่องตู้สุ่ม skin เนาะ โอเค หัวข้อต่อไปนะ ก็เป็นเรื่องการ อีโว นะ เออ โอเค จากที่เห็นเห็นนะ มันก็จะเปลี่ยนหน้า ยู ไอ การ อีโว ด้วยเนาะ แล้วมันก็บอกว่าเพิ่ม อีโว มาสองตัวนะ ก็คือเจ้า Retro Sword Girl เนาะ ก็คือเจ้าอาซึนะนะ เออ แล้วก็เป็นเจ้า Skull Reaper Skull Assassin อะไรนี่แหละ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ ซึ่งกูก็ไม่รู้จักนะว่ามันคือตัวอะไรนะ เออ ก็แหละเพิ่ม อีโว ใหม่มาสองตัวเนาะ แล้วก็เปลี่ยนหน้า ยู ไอ การ อีโว นะ อันนี้คือ อีโว ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะว่า เอ็ม อาร์ มันเปลี่ยนไหม โอเค เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ เหมือนเดิมเนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับหัวข้อเรื่องการ Evo ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าไอ้เจ้าสามตัวละครที่อยู่ในตู้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยละกันนะ เออ ก็เริ่มจาก One Eye Reaper เนาะ ไป ก็โอเคนะสำหรับเจ้า One Eye Reaper เนาะ ก็ค่าวางอยู่ที่ สองพัน นะ เดี๋ยววางเลยละกันเนาะ จึ๊บ อ่า ก็ท่าแรกก็จะเป็นการแบบว่ากระโดดลงแล้วปึ้งใส่พื้นนะ เออ อู้แต่ท่าโคตรเร็วเลยอะหมายถึงว่าความเร็วอะความเร็วของมันมันเร็วเกินปะวะ คือแบบจุ่มพื้นได้แป๊บนึงคือกระโดดถอยหลังแล้วอะ ปุ๊บ อ่าเนี่ย อันนี้คือเราเปิดคูณคูณหนึ่งนะ เออ มันยังเร็วเลยเนาะ ท่าแรกก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือการพุ่งลงพื้นเนาะ เดี๋ยวอัพต่อเลยนะ ปุ๊บ อ้อลืมบอกไปนะว่ามันเป็นตัวตีแอร์เนาะ แล้วก็พอวางขั้นแรกก็ อ่า bleeding เลยเนาะ หรือว่าตีเลือดไหลเลยนะ เออ เดี๋ยวอัพต่อเลยเนาะ ปุ๊บ โอเคนะ ขั้นต่อไปเนาะ ก็ชื่อท่าว่า Bloody Charge นะ อัพเลยเนาะ ปุ๊บ อ๋อ ก็จะเป็นการเหมือนยิงสะเก็ดอะไรออกมาไม่รู้จัก ตรงปีกมันนะ ไอปีกข้างเนี้ย เออ ไหนสิ ปุ๊บ นี่ เออ คือเท่นะ เออ คือเท่อยู่นะ คือเราเปิดเอฟเฟกต์ต่ำด้วยนะ มันเลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าจริงๆมันเท่นะ เออ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็ยังคงตี อ่า เลือดไหลเหมือนเดิมนะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคเนาะ ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Parasite Spike เนาะ เออ ตึ๊บ โอเคนะ เปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ Circle เนาะ เดี๋ยวท่าสิ โอ้ย โอ้ย แหลก ดูสิ อ๋อ ก็เป็นการยิงเหมือนเป็นอุกกาบาตลงไปที่พื้นนะ หรือว่ายิงหนามแหละ เพราะว่ามันท่าบอกว่า spike เนาะ เปี่ยง เออ ยิงเป็นเหมือนเป็น บล็อกหนามโผล่ขึ้นมานะ ปุ๊บ เปี่ยว เออ อัพต่อเลยเนาะ จึ๊บ จึ๊บ ก็โอเคนะ อัพตันละ damage อัพตันของเจ้า One Eye Reaper เนาะ ก็อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะ ระยะ เก้าสิบ นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ แล้วก็ตีติดเลือดไหล แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า One Eye Reaper เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปกันแบบเร็วๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Android สิบเจ็ด กันต่อเลยแล้วกันนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับเจ้า Android สิบเจ็ด เนาะ ก็ค่าวางอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด นะ อันนี้คือไม่แน่ใจนะว่ามันค่านี้อยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเรา modify ไปนะว่าเลขมันเลยเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วตัวละครมันไม่น่าจะค่าวางเท่านี้เนาะ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะวางเลยแล้วกันนะ อ๋อ ก็โอเคนะ Android สิบเจ็ด ก็เป็นตัวแอร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวสิ โอ้โห ปุ๊บไปดูท่าดิอ่า อุ้ยตาแดงด้วย ก็เป็นการกระโดดม้วนตัวเนาะแล้วก็ยิงเป็นเหมือนลูกบอลพลังไปนะ ปึ้ง จุ๊บจุ๊บโดดหมุนตัวแล้วปึ้ง จุ๊บจุ๊บ ปังเอ้ยเท่อยู่นะเออแล้วต่อเลยเนาะ อ๋อแล้วก็ ตีคริด้วยนะคือวางปุ๊บตีคริเนาะนี่อาจจะเป็น meta ใหม่ของตัวคริหรือเปล่านะเอออัพต่อเลยปุ๊บ ปุ๊บ ก็โอเคนะท่าต่อไปชื่อท่าว่า Energy Blast นะเออ ปุ๊บ อ่ะฮะ ปุ๊บ ก็เป็นการยิงบอลพลังนะไม่ได้หวือหวาอะไร เออยิงแค่นี้จริงๆนะเอออัพต่อเลย จึ๊บจึ๊บก็โอเคท่าหมดละมีแค่สองท่าเนาะ ก็ damage อัพตันของเจ้า Android สิบเจ็ด นะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เนาะระยะอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วิเนาะแล้วก็ตีคริแล้วก็เป็นตัวแอร์ด้วยนะเออถือว่าตีค่อนข้างเร็วนะแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์น่ารำคาญด้วยนะเออก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Android สิบเจ็ด เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกับเจ้าโจ๊กเกอร์กันเลยละกันนะเออก็โอเคนะสำหรับเจ้าโจ๊กเกอร์เนาะหรือว่า Phantom Fool เนาะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะเออวางเลยโอเคเป็นตัวตีพื้นนะก็ถ้าเราเรียกชื่อมันผิดก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะเออปุ๊บ อืม เดี๋ยวดูท่าสิ มันจะเสกเป็นไฟแล้วก็พุ่งใส่มอนมั้ง เออก็ particle สวยดีนะ ก็โอเคตีติดเป็นความกลัวเนาะ ซึ่งความกลัวจะทำให้ damage เพิ่มเป็น หนึ่งจุดสอง เท่านะเออก็นั่นแหละสำหรับเจ้า Phantom Fool นะอัพต่อเลยแล้วกันปุ๊บ ปุ๊บโอเคนะถ้าต่อไปชื่อว่า Phantom Dash นะ จึ๊บเป็นตีเป็นลายเนาะ อ๋อก็คือการพุ่งเข้าไปฟันเนาะ ง่ายๆเลย ชึบ โอเค ประมาณนี้อัพต่อเลย จึ๊บ จึ๊บแล้วก็ Phantom Shot เนาะอันนี้น่าจะใช้ปืนนะ โอ้ อุ้ยเท่ เดี๋ยวดิ โอ้ยท่าสวยท่าสวยเป็นการกราดปืนนะเออ ปืนพกนะ ตะกาดได้อะเออโคตรเจ๋ง เออประมาณนี้ ไปปุ๊บก็โอเคอัพตันแล้วเนาะสำหรับ damage อัพตันของเจ้า Phantom Fool เนาะก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ หกสิบหก เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะไม่ตีแอร์เนาะตีแต่พื้นนะแล้วก็มี passive ติดตัวคือ Fear หรือว่าความกลัวนั่นเองนะ ก็ได้แหละนะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัวละครที่อยู่ในตู้สุ่มธรรมดานะเออก็โอเคเนาะจบกันไปแล้วนะสำหรับการมาดูอัปเดตของเกมที่เรารักเนาะส่วนตัวละคร Evo สองตัวอย่างเจ้าอัศนะแล้วก็สกูแอสซัสซินน่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ดูคลิปหน้าละกันเนาะก็ถ้าสมมุติว่าตกหล่นอะไรไปก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะสามารถคอมเมนต์บอกได้นะถ้าสมมุติว่าตกหล่นอะไรอย่างเช่นอัปเดตตรงนู้นตรงนี้อะไรก็ตามถ้ามันตกหล่นนะนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยละกันเนาะ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับคลิปอัปเดตในวันนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะ เออ ไปละ Bright ก็โอเคนะ จริงๆก็อาจจบไปแล้วนะ แต่ว่าเราลืมอันนึงนะ ก็คือเรื่อง Special Deal เนาะ ซึ่ง Special Deal เนี่ยอยู่ตรง shop เนาะ อยู่ใต้คำว่า Quest นะ ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มี Puzzle Shop นะ ก็จะคือขายจิ๊กซอว์นะ แล้วก็มีเป็นริบบิ้นของน้องไอนะ แล้วก็เป็น Special Deal เนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนี่ยก็จะเป็น skin ของเขาเรียกว่าบูมานะ เออ แล้วก็ให้จิ๊กซอว์มาหนึ่งพันนะ อ่า อันนี้น่าเติมนะ เพราะว่า skin มันน่ารักดีนะ ส่วนอันนี้อย่าไปเติมเลย นารูโตะมันหาได้นะ หรือเปล่านะ ถ้ามันขายแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะเอาออกจากตู้ไปแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเนาะ เออ ส่วน หนึ่งพัน Robux นะ ก็ได้เป็น skin ของมิกุนะ หรือว่า skin น้องไอนั่นแหละเนาะ แล้วก็ได้ริบบิ้นอีกประมาณ หมื่นสามพัน นะ ส่วนตรงนี้บอกว่าถ้าสมมุติว่าเรามี วี ไอ พี นะ เราก็จะได้พวกจิ๊กซอว์เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ เนี่ยขอไปดูหน่อยดิว่านารูโตะมันออกจากตู้ยัง นี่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 เห็นปะมันมีในตู้เว้ย เพราะฉะนั้นอันอันอ่าแพ็กเกจที่สองมันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะ แต่มันก็แล้วแต่คนว่ะ จะเติมก็เติมเนาะ คือเราก็ไม่ได้ห้ามอะไรอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องที่ตกหล่นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่อง leader นะ เห็นปะพอเราใส่เป็นเจ้าเนโกะอาร์คข้างล่าง อ่าเขาเรียกว่าตรงช่องแรกนะ มันจะมีรูปมงกุฎแล้วก็เป็นกรอบทองทองเนาะ แล้วก็จะมี leader บอกนะ Nature Fury เนาะ Category จะเพิ่มเพิ่ม จะเพิ่ม damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะ ยี่สิบ อันนี้คือดีนะ ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า leader ทำงานเนาะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้จบ